พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิสร้างบ้านอยู่อุดรพะนะว่า กำลังหาซื้อที่จัก 10 ไร่พะนะว่า เฮ้ย ข้อยละดีใจฮ้าย ลาวสิมาอยู่มอๆ ข้อย ลาวว่าลาวอยากให้ลูกมาอยู่อุดร เพราะอุดรมันเจริญ มีหม่องเรียน มีสถานที่อะไรทำไมที่เยอะ พะนะว่านั่น คันเด็กน้อยมาอยู่หม่องเจริญ ชีวิตมันก็สิดี พะนะว่า ลาวคิดจั่งซี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิให้เด็กน้อยตัดสินใจละว่า พะนะว่านั่นน่ะ ตอนนี้มันจะตัดสินใจบ่ได้ดอก มันน้อยอยู่ พะนะว่าน่ะ แต่ก็อยากเฮ็ดดีๆ ไว้ให้มันอยู่โลด พะนะ เด็กน้อยมามันสิได้มัก มันสิได้กว้างขวางสว่างเสวย คันมันอยู่อันหน้าบ้านพ่อลาวก็สองงาน แต่มันแคบ ลาวว่า ลาวอยากได้จัก 10 ไร่ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ บัดนี้นี่ ซื้อรถให้ปู่นำเด้ ซื้อรถให้ปู่น้องนาริตะ เป็นรถครอบครัว ผู้ใดสิไปสิมาสิได้สะดวกสบาย รถป้ายแดง ว้าย จะแม่นดีเก่ง โอ้ย ซื้อรถให้พ่อก็ดีใจนำหลาย <laughs> ลาวเป็นผู้ฮักแพงครอบครัวกอพี่น้อง บัดนี้นี่ลาวไลฟ์สด 2 ชั่วโมงกว่าๆ พู้นเด้อ มื้อวานนี่เด้อ ข้อยสิสรุปสู่ฟังมีเรื่องอีหยังแน่ ตั้งแต่อันลาวว่าคนว่าลาวเป็นเกย์ ว่าซั่น มีถามคนว่าเป็นเกย์ ปัญหานี่ข้อยพ้อมา 8 ปีแล้ว ซั่นว่านะ ปีหน้ากูสิเอาผัวมาแล้ว สะดอกซั่น ลาวประชด ลาวประชด ข้อยบอกแล้ว อย่าไปหาว่าลาวเป็นเกย์ เขาสิไหมปากเอาแล้ว ให้เขาประกาศด้วยตัวเขาเอง แพรวพราวก็บ่ได้บอกว่าผัวลาวเป็นเกย์ โตลาว ลาวก็บ่ได้บอกว่าลาวเป็นเกย์ ซุมไปคอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์ดีดี โอ้ย ถามลาวดีดี ลาวว่าปัญหานี่ถามข้อยมา 8 ปีแล้ว ปีหน้ากูสิเอาผัวมาแล้ว ซะ ลาวประชด ลาวประชด <laughs> เห็นว่าอัน แล้วก็ว่าไปเที่ยวบาร์เกย์บาร์โฮส บัดยามกูไปเที่ยวบาร์ผู้หญิงคือบ่เว้า <laughs> เปลี่ยนจั่งซั่นพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ปัญหาอีหยังอีกก็เพิ่นเว้ากันน่ะนะ มีคนไปเม้นว่า ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่น โทรไปขอโทษวอแน่ นายวอแน่ วอมือที่สามนั่นล่ะพี่น้อง บ่แล้วก็หัวเราะเนาะ เสียงไปขอโทษจั่งใดซั่นว่า เอ้ย ผู้เม้นก็ช่างบ่คิด เสียเขาไปขอโทษจั่งใดนั่นล่ะ โตปัญหานั่น เฮ็ดให้ครอบครัวเขาแตกแยก แตกแยก เฮ็ดให้ครอบครัวเขาร้าวฉาน คันฮู้ว่าเป็นตัวปัญหา แทนที่สิลาออกแต่ตอนแรกก็บ่ลาออก เฮ้ย บัดมาลาออก ยามเรื่องมันแดงจึ่งขึ่งแล้ว คันลาออกไปตอนนี้ไปสมัครงานทางใด มันก็มีแป้วมีแมงแล้ว เขาก็ว่าเป็นปัญหา เขาก็บ่อยากเอาปานใดแล้ว เขาก็สมัครยากแน่นั่นแล้ว ผู้นั้นเพิ่นก็เลยเม้นมาว่า ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอโทษวอแน่ วอตกงาน เดี๋ยวนี้วอน่าสงสารพะนะ พะนะ จะบ่สงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ติ ครอบครัวเขาแตกแยกน่ะ แต่กี้เขา ครอบครัวเขาเจ้าสีชมพูอองตอง สวยงามคือสิตายนี่ตั๊ว บัดนี้นายวอก็มาโพสต์เด้ นายวอก็มาโพสต์ อันว่า ลาวประกาศลาออกจากวงแล้ว ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มอบให้ พะนะว่าอยู่นี่ 4 เดือน 100 บวกงาน คือ 100 กว่างานขึ้นนั่นล่ะ อุ้ย งานเขาหลายเด้พี่น้อง แล้วก็ขอบคุณบอสทั้งสอง รู้ตัวดีว่าเจ้าของเป็นเพียงลูกจ้าง พะนะว่าเฮ็ดอีหยังไปก็ขอโทษ พะนะว่านั่นน่ะ ไปอ่านเด้อ ไปอ่านสรุปในโพสต์ลาว โพสต์ลาวก็สรุปใจความว่าจังซี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย เป็นจังซั่นก็มีเรื่องราวอีใดอีใดแน่มื้อคืนนี่ แล้วก็เรื่องราว เอ้ย ลาวเปิดวงโตเกียวมิวสิคพี่น้อง มื้อนี้ล่ะลาวรับงานน่ะ คนโทรมาหาลาวเป็นร้อยสาย ทั้งในจังหวัด ต่างจังหวัด มาฮอดต่างประเทศ อยากจ้างโตเกียวมิวสิคไปแสดง เพราะลาวมาบริหารค่ายโตเกียวมิวสิคเด้ น้องซีแกมกะสิมาร้อง ครูชินจังกะประกาศหลักยืนมาอยู่เคียงข้างบิ๊กบอส บอสบิ๊ก พะนะว่านั่นน่ะ น้องน้ำตาล น้องลีโอ โอ้ย ศิลปินรับเชิญหลายผู้หลายคน เขาเจ้าสิเปิดไลฟ์สดสตรีมมิ่ง วันที่ 3 มีนา เข้าไปซื้อบัตรเบิ่งเพิ่นเด้อ บัตรละ 129 บาท พะนะว่านั่นน่ะ สตรีมมิ่ง EP แรก พะนะว่า <laughs> เป็นการไลฟ์สด เป็นกลุ่มปิด ผู้ใดซื้อตั๋วแล้วก็สิได้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิด เทื่อแรก EP แรก พะนะว่า จากนั้นลาวก็สิรับงาน พะนะว่า หรือเป็นจั่งใดก็ติดตามตอนต่อไป เพราะว่ามีเอฟซีหลายผู้หลายคนโทรมาว่าให้เปิดวงแหน่ อยากติดต่อจ้างโตเกียวนี่ พะนะว่าความจริงลาวบ่อยากเปิดวงหรอก ลาวปวดหัว พะนะว่านั่นน่ะ ลาวบ่อยากมาบริหารแบบนี้ ลาวปวดหัว แต่ลาวตะลิตนลูกน้อง น้องซีแกมก็โทรไป ผมสิได้ร้องเพลงอีกบ่พ่อ ผมสิได้ร้องเพลงอีกบ่พ่อ พะนะว่านั่นน่ะ แล้วก็สมาชิกหลายผู้หลายคนก็เพียปากเพียท้องเขา ลาวอยากให้เขาได้ร้องเพลง เว้าพื้นลาวนั่นพออยู่พอกินแล้ว เว้าจังซี่ซะ ลาวว่านั่นน่ะ สรุปนะ สรุป ลาวก็ว่าลาวไปเฮ็ดแนวอื่นลาวก็ได้ แต่ลาวตะลิตนลูกน้องนะ ลาวก็เลยเปิด พะนะว่านั่น แล้วกันบ่แม่นการว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกเด้ พะนะว่า เปิดเพื่อว่าให้ลูกน้องได้มีงานเฮ็ด ว่านะ พะนะ บัดนี้น้องพิมรดา ฮ้อยใจบั้งไฟแสนนั่นแหม เพิ่นก็อยู่กับวงแม่แพ้วพราวแสงทอง แต่ก็น้องอยากมาขึ้นโตเกียวมิวสิคก็ยินดีต้อนรับ เอาที่น้องสบายใจ บ่ได้บังคับเลยว่าเธอต้องมาขึ้น เธอต้องมาขึ้น เอาที่พิมรดาสบายใจ ฮ้อยไฟบั้งไฟแสนน่ะ จะมาก็มา บ่มาก็ไม่เป็นไร พะนะว่านั่นน่ะ บัดนี้นี่เรื่องใดอีกละเว้าบัดนี้นี่ โอ้ย หลายหลายอันพันอย่างพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ลาวบอกว่าให้เชื่อปากลาว อย่าไปเชื่อปากผู้อื่น พะนะ ผู้ลางคนก็บอกว่าคืนดีกันแล้ว พะนะ เป็นคอนเทนต์ พะนะว่า ลาวว่าคืนดีน่ะในฐานะเพื่อนเด้อ ในฐานะพ่อแม่ของลูก แต่ว่าในฐานะผัวเมียนั่น คือสิ บ่ทันนี่เทื่อ คือสิจบกันแล้วพะนะว่านะ แต่อนาคตสิเป็นจั่งใด เฮาก็ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง 2 ชั่วโมงกว่าๆ แล้วเว้าอีหยังอีกแน่วะ โอ้ย ข้อยบ่ได้เอาปี้มา ข้อยจดปี้ไว้อยู่ ข้อยก็ลืม <laughs> มื้อนี้เด้อ มื้อนี้เด้อ เปิดรับงานพี่น้องโตเกียวมิวสิค บัดทีนี้ก็วันที่ 3 มีนา สตรีมมิ่งไลฟ์สดเป็นมื้อแรก เปิดซื้อตั๋วแล้ว ไปเข้าเบิ่งในเพจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อยู่ใต้โพสต์คอมเมนต์ คอมเมนต์แรก คอมเมนต์ที่ 2 ลงไว้หลายคอมเมนต์อยู่ ผู้ใดสิเข้าไปซื้อตั๋ว เข้าไปซื้อตั๋วหม่องนั่นพี่น้องเอ๋ย มีหยังอีกความเคลื่อนไหวนะ มีซื้อรถให้พ่อ สิมาสร้างบ้านอยู่อุดร แล้วก็เรื่องคุณวอ ให้ไปขอโทษคุณวอ แล้วก็หัวเตอหัวเตอน้อย คันแม่นข้อย ข้อยบ่หัวแล้ว ข้อยสิฮ้ายอย่างเดียว ซ่างมาเขียนโพสต์เนาะ ขอให้ไปขอโทษคุณวอ พะนะว่า แล้วก็เรื่องตั้งโตเกียวมิวสิค เรื่องไลฟ์สดสตรีมมิ่ง เรื่องคืนดีในฐานะเพื่อน ในฐานะพ่อแม่ ดูแลลูกซอยกัน อีหยังให้ฟังจากปากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซุมข่าวทั้งหลายนั่น ก็เอาไปเติมสี เติมเสียง เติมอะไรทำไมมากมาย พะนะว่านะ <laughs> ให้ฟังจากปากลาว เข้าไปติดตามลาวเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่น้องพิมพ์เข้าไปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> ตอนนี้คนติดตามบ่แม่นล้านกว่าแล้วติ ข้อยจำได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง 2 ชั่วโมงกว่าๆ คันจำอีหยังได้อีกสิมาเว้าสู่ฟังใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ